เรามากันที่การรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของทาง สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าออกมาต่ำเอ้ยโทษทีออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้แล้วเมื่อคืนนี้ก็ทำให้นักวิเคราะห์นะครับอย่างแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เอ่อเรียกว่าตอนแรกจะนอนนะแล้วตื่นมาดูบอลปรากฏก็ไม่ต้องนอนละยิงยาวไปเลยนะครับเอ่อออกมานะครับในฝั่งของตัว core นะครับ ซี พี ไอ นะครับอยู่ที่ก็ออกมาทุกบรรทัดละนะครับ ซี พี ไอ นะครับ month on month คาดการณ์ไว้ ศูนย์จุดสาม ออก ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว core นะครับของตัว year on year นะคาดการณ์ไว้ สามจุดหนึ่ง ออก สามจุดสาม นะครับก็ต้องเรียกได้เลยว่าออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้นะครับทุกบรรทัดเลยนะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแน่นอนครับประเด็นความกังวลเรื่องของตัวดอกเบี้ยเรื่องของตัว bond yield ก็กลับเข้ามากดดันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเบื้องต้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูตัวเลขเร็วๆเนี่ยนะครับก็โอ้โหสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมกับเดือนมีนาคมก็คือระหว่างตัว headline กับตัว core นะครับก็สูงเอางี้คือสูงหมดอะนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว super core inflation นะครับก็มีแรงส่งขึ้นมาด้วยนะครับในฝั่งของตัว service นะครับในฝั่งของตัว housing นะครับก็ปรับตัวขึ้นมากันเกือบหมดมองไปข้างหน้านะครับเรื่องนี้นะครับถามว่าแล้วเรามีมุมมองแล้วก็มีความกังวลกับกับเรื่องเรื่องของตัวเงินเฟ้อรอบนี้ยังไงนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูจากไส้ในนะครับผมก็ต้องบอกว่า good inflation เอ้ยโทษทีสินค้าที่เคยเป็น disinflation กลับมาเป็น good inflation ละนะครับ disinflation กลับเป็น inflation service เด้งนะครับหลายๆอย่างเด้งหมดราคารถยนต์มือสองเด้งไข่ที่เด้งแรงมากสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเราลงมาดูเนี่ยนะครับในฝั่งของตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว shelter เนี่ยที่มันมีการเด้งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเริ่มสร้างความกังวลว่าไอ้ตัวใหญ่สุดเลยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเด้งจริงเด้งเล่นผลปรากฏว่าปรากฏ เราก็ทำที่เท่าที่ทำการศึกษามานะครับปรากฏว่ายอมรับตรงๆก่อนว่าเงินเฟ้อเด้งในรอบนี้ผมใช้คำว่าเดิมเนี่ยเราก็มีการคาดการณ์อยู่แล้วนะซึ่งถ้าใครจำได้มองย้อนกลับไปปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่า ต้นปีเนี่ยมันเป็น seasonal high ของเงินเฟ้อกับภาคการจ้างงานนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของการรีการมี pent up export นะครับจะเห็นได้เลยว่าบ้านเราอย่างเงี้ยเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยส่งออกโตดีจีนอย่างเงี้ยส่งออกโตดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อนะครับในฝั่งของตัวสินค้าแล้วก็พวกบริการต่างๆเนี่ยมันเป็น seasonal high ของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะครับปรากฏว่ากดให้กับทุกท่านดูนิดนึงนะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเงินเฟ้อในเดือนมกราคมย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันเป็น seasonal high จริง เห็นไหมครับมันเด้งนะครับในช่วงเนี่ยแล้วผมบอกก่อนนะกุมภาก็เด้งนะกุมภาที่จะมีการรายงานในเดือนมีนาก็เด้งนะครับเดี๋ยวมันจะไปชะลอช่วงประมาณมีนาเมษา นะเนี่ยเห็นอธิบายให้เห็นทุกคนเปิดเปิดภาพเลยนะอันนี้คือทำมาให้เห็นในหลายๆมุมเลยนะ นะครับเนี่ยว่าเงินเฟ้อในเดือนมกราคมซึ่งเป็นสีสีเขียวเข้มเนี่ยเห็นไหมครับว่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดือนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แอบกังวลแต่ไม่ได้กังวลมากนะครับว่าเงินเฟ้อเด้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ความกังวลเรื่องของดอกเบี้ยที่จะแบบ no rate cut เลยเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นแบบนั้นนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าผมยังให้น้ำหนักในการ cut เนี่ยสองครั้งอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นกลับโดยสรุปเลยคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยนะโอ้โหมีการแบบเปิด position โทษทีมีการ cover short ตัว tips yield อะ tips yield คือเหมือนกับ inflation protect อะนะครับปรากฏว่าโอ้โหยอดตัว cover short เนี่ยสูงมาก นะครับก็คือเอาเหมือนกับมีความกังวลจนผมว่ามันมีความกังวลแรงมากจนเกินไปนะแล้วก็ตัว yield นะครับกลับมาเป็นภาวะของ bear flattening นะครับซึ่งแน่นอนครับอ่ะไม่เป็นไรเราก็ต้องว่ากันตามเกมเพราะว่าผมเชื่ออย่างนี้นะผมเชื่อว่ากุมภาที่จะไปรายงานในมีนาก็สูงก็อยู่เหนือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็มีความกังวลว่าอ่ะแล้วถ้า tariff มาต่อเป็นยังไงแต่แต่แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะว่า tariff เนี่ยอ่าเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยเขา delay อยู่นะอีกหนึ่งเดือนนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถามว่าเงินเฟ้อมีโอกาส stay high ไหมมีโอกาส stay high แต่ถามว่าเงินเฟ้อมันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยไหมอาจจะเพิ่งไปคิดแบบอย่างนั้นนะเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องเอาเอฟเฟกของเรื่องของ seasonal ออกไปก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคก็ต้องว่ากันตามเกมเอาพูดตรงๆคือมันก็ต้องว่ากันตามเกมว่าแล้วถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นะความหมายคืออะไรสองสามวันข้างหน้าเราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วภาษีเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยจะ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 มีอยู่ในเอเชียเหนือไหมและเอเชียใต้บ้านเราจะโดนหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าณตอนนี้ bond yield มันยังอยู่ระดับสูงเมื่อวานนี้เด้งขึ้นมาประมาณ หกถึงแปด basis point แบบนี้ นะครับมันก็ต้องบอกว่าการลงทุนมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการแบบเอ่อแบบลงมาแรงแต่ rebound แบบ rebound ไม่สุดอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านตามเกมนี้ผมก็ยังมองว่าการลงทุนณตอนนี้ยังมีความเสี่ยงสูง นะครับยังมีความเสี่ยงสูงนะครับนั่นก็คือยังไม่ได้เหมาะกับการแบบแบบเอ่อ all in น่ะนะครับแต่ใช้เป็นลักษณะของการว่ารอแบบตั้งรับซื้ออย่างเงี้ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างดีกว่านะครับซึ่งถ้าดูจากทรงแบบนี้นะก็คือหนึ่งเอ่อ bond yield ยังอยู่ระดับสูงดอลลาร์ยังอยู่ระดับสูงความไม่แน่นอนของสงครามการค้ายังมีเพราะฉะนั้นอย่าง paper ของเราเนี่ยนะครับที่เราตั้งชื่อว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่มันยังมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยนะผมคิดว่าหน้าหุ้นนะครับก็คือลงมาค่อยๆซื้อหุ้นที่อยู่ในโซนล่างซึ่งวันนี้เราแนะนำเป็นตัว บี ซี เอช กับตัวศักดิ์สยามส่วนอีกประเด็นนึงเนี่ยที่อยากฝากไว้เนี่ยก็คือในฝั่งของตัว sentiment ของตัว yield play นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะว่าผมผมเชื่อนะว่ามี impact นะคือคือคืองบของกลุ่มโรงพยาบาลที่มันอ่อนตัวลงมาเนี่ยจริงๆมันเป็นอาจจะเป็นผลส่วนหนึ่งจากเรื่องของตัว co-pay นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็สามารถวกกลับมานะครับพูดถึงตัวประกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะเป็นการ confirm view นะว่างบ คิว สี่ กับ คิว หนึ่ง เนี่ยนะครับของตัวประกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกมาดี นะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญเลยคือตัว bond yields นะครับสังเกตได้เลยว่ามี correlation สูงมาก นะครับเมื่อลองคุณลองเทียบดูนะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัว bond yield สิบ ปีเส้นสีเขียวนะครับแทบกับเส้นสีเหลืองเนี่ยถ้าถ้าถ้าจะเป็นกราฟเดียวกันเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นสีเทาด้วยแต่ว่าตัว Thai Life เนี่ยมันเพิ่ง ไอ พี โอ มาไม่นานมันก็เลยยังไม่เห็น correlation ยาวๆเหมือนกับ บี แอล เอ แต่ถ้าเมื่อเทียบกันปอนต่อปอนปอนปอนต่อปอนต่อปอนนะอัตราทำกำไรของหลายๆบรรทัดเนี่ยนะครับตัว Thai Life เนี่ยคือดูดีตัวดีกว่าตัว บี แอล เอ เกือบทุกบรรทัด นะครับเราก็เลยมองว่า หนึ่ง คือใช้ correlation นะครับว่าถ้าตอนนี้ bond yields มันอยู่ระดับสูงแล้วมันมีโอกาสในการเด้งเนี่ยนะครับ sentiment ในเชิงของตัวตัว insurance play เนี่ยนะครับรวมถึงตัว fundamental play ด้วยคือปกติช่วงที่ผ่านมาคุณสังเกตดีๆเวลาเราเล่นเรื่องของตัว insurance เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเล่นเรื่องแค่ yield อย่างเดียวแต่รอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ sentiment ผ่าน yield ปรากฏ fundamental คิว สี่ คิว หนึ่ง ดีต่อเนื่องด้วย นะครับเราก็เลยมองว่าราคาหุ้นนะตอนนี้นะครับก็เหมาะกับโอกาสในการทยอยสะสมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนของตัวสงครามการค้าที่วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ไม่รู้จะออกแบบไหนประกอบกับในเรื่องของตัว yield ที่มันอยู่ระดับสูงเรามองว่าตัว Thai Life น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นเหมือนแบบหลุมหลบภัยในระยะสั้นๆนะครับก็แนะนำซื้อ สิบสามบาทแปดสิบ นะครับ วันก่อนที่เรามีการออกไปเพิ่มไปประมาณสัก สิบบาทสี่สิบ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละแต่เรายังมองเป็นโอกาสในการทยอยสะสมอยู่เพราะว่า upside มันเปิดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ยังมองเป็น โอกาสในการทยอยสะสมสำหรับในฝั่งของตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ